นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อุกาสะ สุพยัญชนะสัมปันนัง โภชนานัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ บูเชมะ ข้าพเจ้า ขอบูชา ซึ่งโภชนาหาร สมบูรณ์ไปด้วยข้าวหวาน พร้อมน้ำอันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหันตุ อัมมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย และญาติมิตรสหาย ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี พร้อมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้น ได้ส่วนกุศลนี้แล้ว ขอจงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ
สาธุ
ขอพวกเราจงอนุโมทนาทานพร้อมๆกันเถิดเจ้าค่ะ สาธุ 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 อนุโมทามิ